สวัสดีครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณ วันนี้ฮะก็เป็นวันที่ฤกษ์งามยามดีนะ วันนี้ผมก็จะมาตามล่า Bullet Header นะ นั่นคือ Olivier Giroud นะ แล้วก็อีกคนหนึ่งนั่นคือ Son heung min ร่าง Blitz Curler นะ ซึ่งเป็นวันสุดท้ายนะ วันนี้ก็มีทุนอยู่ประมาณ 5,000 กว่านะ 5,000 กว่าทองนะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้นะอ่ะด้วยการเสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่า
คิดจะเติมเกมคิดถึงบริการเติมเกม CookieLand Shop ราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย ถูกกว่าเติมเองสูงสุด 21%เติมได้ทั้ง iOS และ Android เติมสนุกเติมไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop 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 ส่วนใครที่คิดกำลังเติมเกม eFootball ขอแนะนำบริการเติมเกม CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ
โอเคฮะก็มาต่อกันเลยฮะมาดูกันที่แพ็คแรกฮะ ตัวที่ผมอยากได้ในแพ็คนี้ฮะไม่ใช่เอเดนอาซานะ ผมอยากได้ Olivier Giroud นะ ตัวนี้ฮะเขา Bullet Header นะ อยากได้นะแหมไปยืนคู่กับดาวิดนูเนสนะมงกันมันเลยนะ เนี่ยก็อยากได้นะนี่ฮะมี skill Bullet Header ด้วย น่าจะมงเอาเรื่องอะนะ ดังนั้นนะตั้งเป้าหมายไว้ฮะ Olivier Giroud นะตัวเดียวพอนะ หรือไม่ถ้าออกตัวไหนตัวหนึ่งก็พอแล้วนะไม่อยากเสี่ยงกับแพ็ค epic นี้นะอ่ะเรื่องการเสียเวลาเรามาลุยกันเลยดีกว่า เริ่มจาก อันแรกฮะเดี๋ยวขอใช้สูตรเลยนะ แม่ ขอประเดิมไปสัก100ทองก่อนแล้วกันนะ ที่จริงก็เปิดไปแล้วฮะ100ทองเนี่ยแต่ไม่ออกนะนี่ก็เป็น200ทอง ไม่น่าออกก็ดูทรงแล้วนะ เป็นใครฮะ แหมดำปื้ดมาขนาดนี้ไม่ออกแน่นอนนะ เป็นใครไม่รู้จักนะ แหม แอบจะร้องไห้แล้วนะ อ่ะต่อมาฮะ เพื่อการเสียเวลาเดี๋ยวขอตั้งสติก่อนแป๊บนึงนะ เอาไงดีจะ900ทองเลยดีไหมหรือว่า100ทองดี อ่ะโอเคเอาเลยดีกว่านะ ปรื๊บเข้าให้900ทองเลยดีกว่าฮะ โป๊กโป๊กปักปักโป๊กโป๊กปักปักออกฮะต้องออกเถอะครับ ปึ๊บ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  มาฮะแสงสีขาวแบบนี้มาแน่นอน ปึ๊บก็ให้ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  สีฟ้ามาแล้วฮะ Bullet Header Olivier Giroud นะ มาจนได้ฮะ ตัวที่เราต้องการนะ เอามาหม่งกันมันแน่นอนนะ ทีนี้ก็เปิดไปประมาณสัก เท่าไหร่ 1,100 ทองนะ Olivier Giroud ออกนะ ไม่ใช่นี่ต้อง 1,000 ทอง1,000 ทองหรือมั้ง ช่างเถอะกี่พันทองก็ออกเถอะแต่เป็นหลักพันเหมือนกันนั่นแหละนะ โอเคออกเลยฮะ Olivier Giroud นี่เอาเรื่องนะ เดี๋ยวหลังจากนี้จะมารีวิวให้ดูนะว่าหม่งมันขนาดไหนนะ แหมเหลือ 1,000 ทองนะ ตอนนี้นะ ก็ใช้สิทธิ์ไปแล้วจนเหลือแค่38นี่ฮะ Olivier Giroud ออกเหลือเอเดนอาซา เหลือแค่อีกหนึ่งคน ที่จริงก็อยากได้อยู่นะเอเดนอาซาแต่ว่า ไปตามล่า Son heung min ก่อนดีกว่านะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในแพ็คของ AFC อาเซียนแล้วนะนั่นคือมี Son heung min ร่าง Blitz Curler ด้วยนะ ร่างนี้ก็อยากได้นะวันนี้ก็วันสุดท้ายด้วย ขอเปิด อันแรกกันเลยฮะได้ ไลอันนะ ผู้รักษาประตูออสเตรเลียนะ แหม เดี๋ยวโป๊กเดียวอะอีกสักหน่อยแล้วกันนะ ให้มันออกหน่อยแหมแสงสีขาวไม่มีอะไรเลยไม่ออกฮะ โอเคไม่ออกไม่ออกใช่ไหม900ทองฮะ ต้องออกแล้วนะ มา ปึ๊บก็ให้ โป๊ก็ให้ฮะ ออกไม่ออกมีแสงหรือเปล่า โอ้ยถึงกับร้องฮะเจอแบบนี้ โอ้ยไม่ออกฮะ ไอ้ยา ออกไม่ออกเนี่ย ไม่ออกจริงๆด้วยโอ้โหเห็นมาแต่ไกลฮะ ทากุระนะ อีทากุระเนี่ย โอ้ยแดงแป๊ดเลยไม่มีสีไม่มีแสงอะไรเลยฮะ เรียบร้อยฮะทุนต่อมาต้องมาแล้วฮะ นี่ฮะประมาณมีทุนประมาณ 5,000 ทองนะตอนนี้ก็ใช้ผมแล้ว 2,000 นะ ยังไงก็ต้องเอาให้ได้ฮะ Son heung min นะ มาขนาดนี้แล้วนะ เปิดหน่อยฮะ ปึ๊บเขาให้ เดี๋ยวขอทำสูตรหน่อยแล้วกัน ครั้งแรกเอา100ทองไปก่อน ปึ๊บออกไม่ออกฮะ ออกไม่ออก อะไรฮะ โอ้โหเห็นแค่นี้แล้วก็อยากจะร้องไห้ฮะโมฮัมเหม็ดแหม โมฮัมเหม็ดอาลีนะ เอ้ยทำไมมันออกยากจริงๆนะ Son heung min นะเดี๋ยวจะได้เหมาแพ็คกันหรือยังไงฮะ โอ้เหลือแค่21ชั่วโมงด้วยนะ ครั้งที่สองฮะ ได้ไม่ได้ฮะมาดูกัน ปึ๊บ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 ออกไม่ออกฮะ ใครล่ะเนี่ย โอ้ยไม่ได้ตัวอะไรดีๆกับเขาเลยฮะ900ทองแหมไปแล้วฮะได้ คนนี้มาโอ้โหได้ตัวอะไรมาฮะทีมชาติจอร์แดนได้ลิปมาฟาโอลิปมาด้วยเนี่ยตัวนี้ชอบอยู่นะ อ่ะขอ100ทองล้างแพ็คไปก่อน มีแสงมีผู้ฮะไกลฮะ ปล่อยได้ตัวดีๆนะแต่ว่าแสงไม่ออกเลยนะ โอ้ยขาวจั๊วดำจั๊วไม่ออกฮะ โอ้โหล่อให้ดีใจเฉยๆฮะ โอ้ย ได้แต่โมฮัมเหม็ดนะสองเงินไม่ออกนะ อ่ะต่อไปฮะ900ทองออกไม่ออก เฮ้ยดำๆแบบนี้มาแน่ชัวร์ฮะเรียบร้อยฮะซองมินออกแล้วฮะ ดำแบบนี้เรียบร้อยเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ได้2ตัวนะ โชไทม์ แล้วก็ออกเรียบร้อยนะซองฮึงมิน เอาเรื่องนะ ร่างมีคิลเลอร์นะไม่มีไม่ได้นะ สำหรับซองฮึงมินนะ ไอ้ร่างที่ก่อนหน้านั้นปั่นดีๆนะมาไม่ทันนะ นี่เพิ่งกลับมาเล่นนี่ฮะได้แล้วครับซองฮึงมิน โอ้ก็ใช้งบไปเยอะอยู่นะอ่ะคนที่2ฮะ นี่ออก2คนเลยฮะ ปึ๊บปึ๊บ คนนี้ใคร ใครกลันนะคนนี้ ปึ๊บพักอกแล้วก็ยิง อาเมนฮัสซัน คนนี้กองหน้าอิรักฮะคุ้นๆอยู่ฮัสซันแล้วก็กองหน้าอิหร่านนะคนนี้อาราซอนนะจำได้นะเก่งนะคนนี้แต่ก่อน โอเคฮะแล้วก็ได้ซองเฮงมินอะไรเรียบร้อยแล้วนะ อ่ะโอเคมาดูฮะเหลือใครฮะ เหลือกองหลังอุสเปอดอซารี แหมไม่เอาดีกว่าแค่นี้พอแล้วนะ ไม่อยากลุ้นต่อแล้วอ่ะเหลือประมาณ 1,300 ทองฮะจะเอาอะไรต่อดี แหม อยากได้เอเดนฮาซานะถ้า 1,300 ทองมันออกก็ถือว่าคุ้มนะ เอาเลยดีกว่าฮะ ไม่ต้องเสียเวลาขอครั้งละ100ทองก่อนแล้วกัน ไม่ออกเลยฮะ คนแรกก็ไม่ออกแล้วฮะมีลางไม่ค่อยดีแล้วช่วงนี้ ต่อไปฮะ100ทองไปก่อน ครั้งสุดท้ายฮะถึง900ทองโอ้ยมีแสง มีแสงอยู่นะน่าลุ้นทั้งตัวนี้ มาฮะ โอ้โห เห็นแค่นี้ก็รู้แล้วไม่ได้ฮะ มันอะไรกันเนี่ยมันออกยากกันจริงเหลือเกินนะ เอาต่อไปฮะ เหลืออีก100ทองสุดท้าย นี่ก็ไม่ออกฮะ โอ้ยแต่มันได้ยากอะไรขนาดนั้นนะ ปึ๊บปึ๊บ โอ้แทบจะร้องไห้แล้วนะ อ่ะเหลืออีก100ทอง และรอบสุดท้าย900ทองปิดเกมนะ ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วนะ ปึ๊บปึ๊บ ใครฮะ โอ้ลูคัสเฟอร์นันเดสแหม เฮ้ยได้ลูคัสเฟอร์นันเดสนะอยากจะร้องไห้นะ เอ้ย มาอันสุดท้ายฮะ ของวันนี้แล้ว900ทองออกไม่ออกฮะเอเดนอาซา ปึ๊บปึ๊บ โอ้ยร้องไห้รอเลยฮะแบบนี้ ไม่ออกฮะเอเดนอาซา แหม แค่เห็นแค่นี้ก็โอ้โหอยากร้องไห้แล้วฮะ ไม่รู้ไปได้ใครที่ไหนฮะ โอ้โห ไม่ออกฮะเอเดนอาซา ก็ เรียบร้อยฮะ มาดูหน่อยฮะก็สรุปก็แพ็คนี้ก็ออกแค่โอเรชิรูนะ ก็ถือว่าได้ตัวเดียวก็พอแล้วนะสำหรับผมนะแต่ว่าก็ลงทุนเยอะไปหน่อยนะ โอเคฮะก็เรียบร้อยไปแล้วสำหรับการเปิดแพ็คนะล่า Blitz Curler แล้วก็ Bullet Header นะสองคนนะ Son heung min แล้วก็ Olivier Giroud นะ ก็หมดไปประมาณ 5,000 ทองเลยทีเดียวนะคิดว่าคุ้มหรือเปล่านะอ่ะมาไล่ดูกันนะคนแรกเนี่ย Son heung min นี่แล้วก็ Olivier Giroud นะสองคนนี้แล้วนะ Bullet Header แล้วก็ Blitz Curler แล้วก็อีกคนนึงฮะนี่ก็เป็นกองหน้าโชทางของกองหน้าอิรัก แล้วก็ใครอีกอะ หลายคนอยู่นะ มีไลอันผู้รักษาประตูอีกด้วยนะแต่ว่าคงไม่ได้ใช้หรอกนะ ดูทรงแล้วแหมหายากเหลือเกิน ปึ๊บปึ๊บ อยู่ไหนเนี่ย คนนี้ฮะหนึ่งคนนี่ก็ อาราซอนนะอยู่ที่ จำชื่อผิดถ้าจำผิดก็บอกกันด้วย น่าจะเป็นกองหน้าอิหร่านนะคนนี้แต่ก่อนเก่งนะอยู่เลเวลกูเซ่นนะแต่ไม่รู้ว่าปัจจุบันนี้อยู่ไหนแล้วนะ อยู่เลเวลกูเซ่นโรม่านะถ้าจำไม่ผิด แล้วก็หนึ่งฮะไฟโอริมาตัวนี้ตัวโอนสัญชาติของUAE นะไทยก็โดนคนนี้ยิงนะทีมชาติไทยนะถ้าใครจำได้นะ อ่ะคร่าวๆมันก็ประมาณนี้อ่ะนะ อย่าหาก่อนมีใครอีกไหมเนี่ย มีก็ประมาณนี้แล้วกันนะ อ่ะนี่ฮะคนแรกครับ Son heung min แล้วก็ Olivier Giroud แล้วก็ ฮัสซันกองหน้าอิรักแล้วก็อาราซอน กองหน้าอิหร่านแล้วก็ไฟโอริมา กลางกองกลางของ UAE ก็ประมาณนี้ฮะงบ 5,000 ทอง คุ้มหรือไม่คุ้มนะก็ลองไปคิดดูกันแล้วกันนะแต่สำหรับผมก็ต้องไปลองฝึกลองเล่นกันก่อนนะ ถ้าว่างๆเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะ Bullet Header Olivier Giroud แล้วก็ Blitz Curler ของ Son heung min นะ ก็เอาละนะใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ